Wildly against Italy now. Roberto Baggio, the saviour of Italy. Roberto Baggio frente a Baggio per He's missed it! And Brazil win the World Cup.
มันคงไม่มีจุดโทษไหนๆใน World Cup ที่จะดราม่าสะเทือนใจไปมากกว่าลูกนี้แล้วครับ Roberto Baggio นักเตะที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอิตาลี บุรุษผู้แบกความหวังของชาติมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศที่โรสโบว์แคลิฟอร์เนีย จัดการยิงบอลเหินโด่งข้ามคานและส่งถ้วยแชมป์โลกให้บราซิลขึ้นครอบครองบัลลังก์ในปี 1994 ปฏิกิริยาของเทพบุตรเปียทองคำเหมือนคนที่วิญญาณหลุดออกจากร่าง เขายืนแน่นิ่ง คอตกก้มหน้ามองพื้นเหมือนคนตายทั้งเป็น และนี่ก็กลายเป็นตำนานภาพคลาสสิกที่ถูกเรียกขานกันในเวลาต่อมาว่า The Man Who Died While Standing หรือแปลง่ายๆว่า ชายที่ตายในขณะที่กำลังยืนอยู่ จนเกิดเป็นเรื่องเล่าจากอดีตที่ทั้งเจ็บปวด โรแมนติก และคือบทเรียนสร้างแรงบันดาลใจของหนึ่งในนักฟุตบอลที่ว่ากันว่า คือลูกรักคนโปรดที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอิตาลี ถึงกระนั้นครับ ความกดดันและความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับ Baggio ในศึก World Cup 94 ไม่ได้จบลงแค่หลังเกมวันนั้น แต่มันยังส่งต่อมาถึงดาวรุ่งจรัสแสงอีกหนึ่งคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นความหวังใหม่ของทัพอัซซูรี โดยมีภารกิจใหญ่หนถัดไปที่ทั้งคู่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันพาอิตาลีไปถึงตำแหน่งแชมป์ในศึก France 98 ให้ได้ นี่คือปฏิบัติการไถ่บาปของ Roberto Baggio ในศึก World Cup 98 และเรื่องราวชีวิตของ Alessandro Del Piero wonderkid ดวงใหม่ของวงการที่ถูกนำไปเปรียบเทียบ และต้องแบกรับความกดดันมหาศาลสำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ หากเราย้อนเวลากลับไปในยุคสมัยนั้น มันเคยมีหลายๆคนตั้งคำถามเหมือนกันครับว่า Baggio กับ Del Piero สามารถเล่นด้วยกันได้จริงๆไหม เพราะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นพ่อค้าแข้งชั้นยอด แต่มันก็ไม่ได้แปลว่านักเตะแบบนี้จะประสานงานกันได้แบบลื่นไหลเสมอไปครับ ตัวอย่างใกล้ตัวที่เราจะเคยเห็นกันได้ชัดๆก็เช่นสตีเวนเจอราร์ดกับแฟรงค์แลมพาร์ดและ partner เทพๆอีกหลายต่อหลายคู่ ที่เล่นยังไงเคมีก็ไม่เข้ากันสักที ซึ่งข้อสงสัยระหว่าง Baggio กับ Del Piero มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลอิตาลีนะครับ เพราะก่อนหน้านี้มันก็เคยมีข้อถกเถียงระหว่างจิอานี่ ริเวรากับซานโดร มาโซล่าในศึก World Cup 1970 เช่นกัน เท้าความกันโดยคร่าวๆนะครับ เหตุการณ์ก็คือริเวราและมาโซล่าคือสุดยอดเพลย์เมเกอร์ที่โหดสุดๆของวงการลูกหนังณเวลานั้นทั้งคู่ แต่ถึงฝีเท้าจะระดับโลกขนาดไหน กุนซือของทัพอาซูรี่อย่างแฟรุโจ วาคาเรจจีกลับแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าทั้งคู่ไม่สามารถลงเล่นร่วมกันได้ในระบบของเขา และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้วาคาเรจจีหาทางแก้ไขที่ถูกเรียกขานกันอย่างฮือฮาในเวลาต่อมาว่า Staffetta หรือในภาษาอังกฤษก็คือ Relay ซึ่งไอแท็กติก Staffetta หรือ Relay เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะมันคือการแบ่งสรรปันส่วนนักเตะ2คนที่เก่งเท่าๆกันเอามาจับลงสนามแค่คนละครึ่ง ซึ่งในเคสของอิตาลีชุดลุย World Cup 1970 มันก็คือการส่งมาโซล่าลงสนามไปก่อนในครึ่งเวลาแรก แล้วหลังจากนั้นถึงจะค่อยส่งริเวร่าลงมาในครึ่งหลัง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้แฟนๆอิตาเลียนปลาบปลื้มสักเท่าไหร่ครับ และพออิตาลีโดนบราซิลไล่ถล่มไปเละ 4-1 ในนัดชิงชนะเลิศ โดยที่วาคาเรจี้เปลี่ยนแผนส่งริเวร่าลงมาเล่นร่วมกับมาโซล่าไปแค่ราวๆ 6 นาที แฟนบอลแดนรองเท้าบูททั้งประเทศก็ร่วมแรงร่วมใจสาปส่งไอ้แท็กติกรีเลย์ที่ว่านี้ทันทีครับ คราวนี้เรากลับมาที่เหตุการณ์ของ Baggio กับ Del Piero นะครับ สถานการณ์ของทั้งคู่มีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับมาโซล่าและริเวร่าอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันหมดเลยสักทีเดียว เซซาเร่ มัลดินีเทรนเนอร์ของอิตาลีณเวลานั้นต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญก่อนลุย World Cup 1998 ครับ เขาจะเลือกแข้งขวัญใจมหาชนที่ถูกมองว่าแก่แล้วอย่าง Roberto Baggio เป็นตัวหลักของทีม หรือจะมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับสุดยอดแข้งดาวจรัสแสงดวงใหม่ที่ชื่อ Alessandro Del Piero แม้แต่แฟนบอลด้วยกันเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้น Baggio มีสถานะเหมือนเทวดาตกสวรรค์ เขาถูกพูดถึงในฐานะของกองหน้าที่โดนลูกโทษปี 94 ตามหลอกหลอน โดยถึงแม้จะเคยย้ายไปค้าแข้งให้เอซีมิลานหลังจากนั้น และก็พาทีมคว้าสกูเดโตมาครองหนึ่งสมัย แต่เขาไม่ใช่ Baggio คนเดิมที่เคยขึ้นคว้าบัลลงดอร์เมื่อปี 1993 ครับ เขาไม่ถูกเลือกให้ติดทีมไปลุยยูโร 96 แถมยังต้องเจออาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอต่อเนื่องมาจนถึงปี 1997 จนถึงขั้นที่ว่าไม่มีบิ๊กทีมไหนในเซเรียอาแสดงตัวต้องการเขาไปใช้งานอย่างจริงจัง หลักฐานที่ชัดเจนตอนนั้นเลยก็คือมันมีเพียงแค่ปาม่า อูดิเนเซ่ โบโลญญา และก็อีกหนึ่งทีมที่ไม่เปิดเผยชื่อในญี่ปุ่นที่กล้ายื่นข้อเสนอให้เทพบุตรเปียทองคำพิจารณา มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น และนี่เรากำลังพูดถึง Baggio เลยด้วยนะครับ มันไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ตอนนั้นเขามองปาม่าเป็นตัวเลือกอันดับแรก แต่สุดท้ายการเซ็นสัญญาก็ไม่เกิดขึ้นครับ เนื่องจากคาร์โล อันเชลอตติ เทรนเนอร์ของจาโลบลูไม่มั่นใจศักยภาพของ Baggio ณเวลานั้นสักเท่าไหร่ ซึ่งอันเช่ก็เคยมาให้สัมภาษณ์ยอมรับในภายหลังว่าเขาตัดสินใจผิดสุดๆที่ทำแบบนั้น สรุปก็คือปาม่าไม่เอา Baggio ครับ เขาไม่สนใจข้อเสนอจากอูดิเนเซ่เท่าไหร่เช่นกัน ในขณะที่ข้อเสนอจากทีมในญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะดี และคือประเทศที่เขาผูกพันทางจิตวิญญาณตั้งแต่เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ แต่ข้อเสียร้ายแรงที่สุดของการย้ายไปญี่ปุ่นก็คือ เขาจะหมดสิทธิ์ติดทีมชาติทันที และนั่นทำให้ Baggio ตัดสินใจรับข้อเสนอจากสโมสรโบโลญญาครับ โดยมีเป้าหมายพาทีมหนีตกชั้นและหวังว่าจะถูกเลือกติดทีมชาติไปลุยศึก France 98 การย้ายไปโบโลญญามันไม่ใช่สถานการณ์ในฝันแน่ๆครับ แต่สิ่งที่จริงแท้และแน่นอนมากๆเลยก็คือ Baggio กำลังเผชิญกับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ว่าเขาจะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง หรือจะดับสนิท และนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่ตรงกันข้ามกับหนุ่มน้อยที่ชื่อ Alessandro Del Piero อย่างสิ้นเชิง นับตั้งแต่ย้ายจากปาโดวามาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี 1993 Del Piero สถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในแนวรุกพรสวรรค์ที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอล เขาคว้าแชมป์เซเรียอาได้ 2 สมัยตั้งแต่ตอนอายุ 20 ครับ และได้ชูถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อตอนอายุ 21 ฟอร์มของ Del Piero เหมือนรถสปอร์ตที่พุ่งทะยานแบบไม่มีวี่แววจะหยุด โดยเฉพาะฤดูกาล 1997-98 ก่อนเริ่มบอลโลกที่ดาวเตะเจ้าของสมญานาม Golden Boy จัดการทะลวง 32 ประตูจาก 47 เกม Del Piero โคตรเดือดเลยครับตอนนั้น ความโหดของเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับโล้นทองคำโรนัลโดเลยด้วยซ้ำฮะ โดยมี Baggio เป็นแค่เพื่อนพระเอกที่ถูกจับตามองอยู่ไกลๆ แต่ถ้าถามว่าโรบี้ Baggio มีผลงานที่จับต้องได้ไหมในช่วงก่อนลุย France 98 เราก็ต้องพูดกันตรงๆครับว่ามันจับต้องได้สุดๆฮะ Baggio ทะลวง 23 ประตูจาก 33 เกมและแอสซิสต์ไปอีก 9 ครั้ง เขาเปลี่ยนโบโลญญาจากทีมหนีตกชั้นให้กลายเป็นทีมที่จบอันดับ 8 คว้าตั๋วไปลุยอินเตอร์โตโต้คัพ ซึ่งไม่ใช่ผลงานที่เซซาเร่ มัลดินีจะหมางเมินกันได้ง่ายๆ แถมโพลสำรวจจากลาลิพับลิกาก็ระบุชัดว่าแฟนบอลอิตาลีต้องการเห็น Baggio ถูกเลือกไปลุยเวิลด์คัพ 1998 สูงปรี๊ดถึง 90% นั่นก็ทำให้มัลดินี่ตัดสินใจหนีบ Baggio ไปลุยบอลโลกรอบสุดท้ายในที่สุด แถมโชคชะตาก็เหมือนจะเป็นใจให้เขาเล็กๆด้วยครับ เนื่องจาก Del Piero ดันโชคร้ายได้รับบาดเจ็บน่อง สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ตอนเล่นนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่ยูเว่พ่ายกับเรอัลมาดริด0-1 แต่ถึงจะสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ Del Piero ก็ยังถูกหนีบไปสู้ศึกบอลโลกด้วยเช่นกัน อธิบายคร่าวๆถึงสถานการณ์ในตอนนั้นก็คือเซซาเร่ มัลดินี่วางแผนที่จะใช้ระบบกองหน้าคู่ครับ โดยเขามีตัวเลือกในใจแน่ๆแล้วหนึ่งคนก็คือคริสเตียนเวียรีที่ยิงให้กับแอตเลติโกมาดริดกระจุยกระจายจนคว้ารางวัลปีปิชี่มาครอบครอง และคนที่เขาอยากให้ยืนคู่ด้วยมากที่สุดก็คือ Del Piero โดยวางโรบี้ Baggio เป็นตัว standby คอยเปลี่ยนเกมที่ม้านั่งข้างสนาม แต่ผลจากการที่ Del Piero ยังคงไม่ฟิตสมบูรณ์สำหรับการแข่งขันแมตช์แรกที่จะพบกับชิลี นั่นก็ทำให้ Baggio ได้รับโอกาสลงสนามทันทีครับ สำหรับ Baggio เนี่ยนะครับ แค่การถูกเรียกติดทีมไปลุยรอบสุดท้าย มันก็เป็นความสำเร็จสุดๆของเขาแล้วในตอนนั้นครับ เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขายังมีเขี้ยวเล็บมากพอที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติได้ แม้ว่าวัยจะล่วงเลยมาถึง 31 แล้ว และ Baggio ไม่มีปัญหาอะไรกับการถูกมองเป็นตัวเลือกสำรองต่อจาก Del Piero หรือว่าใครก็ตาม เพราะถ้าเราสังเกตขุนพลทีมชาติอิตาลีชุด France 98 ดีๆ คุณจะเห็นว่ามันอุดมไปด้วยพ่อค้าแข้งระดับโสดาบันอยู่หลายคนเลยทีเดียวครับ ไล่ตั้งแต่แนวรับอย่างเปาโล มัลดินี อเลสซานโดร เนสตา ฟาบิโอ คานาวาโร บิลลี่ คอสตาคูตา หรือแม้กระทั่งรุ่นเดอะอย่างจูเซปเป้ แบโกมี ขณะที่แนวรุกนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะ พวกเขามีเวียรี่ Del Piero Baggio ปิปโป อินซากิ เอนริโก เคียซา การแข่งขันมันสูงปรี๊ดจนถึงขั้นที่อิตาลีต้องตัดชื่อของนักเตะอย่างจานฟรังโก โซลา ฟาบริซิโอ ราวาเนลลี่ เปียลุจิ กาซิรากี ลากไปยันฟรานเชสโก ตอตติที่ทำได้แค่เป็นกองเชียร์อยู่ที่บ้านกันทั้งหมด Baggio เองก็รู้ดีครับว่าความสำคัญของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้อยู่ในระดับไหน มันเห็นได้ตั้งแต่เบอร์เสื้อที่เซซาเร่ มัลดินีตัดสินใจมอบเบอร์ 10 ให้กับ Del Piero ล่วงหน้าไว้แล้ว ในขณะที่ Baggio ต้องเปลี่ยนไปสวมเบอร์ 18 แต่พอได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงแทน Del Piero ที่เจ็บอยู่ในแมตช์เปิดสนาม Baggio ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ เขาแอสซิสต์ให้คริสเตียนเวียรี่ยิงประตูขึ้นนำชิลี1-0 โดยถึงแม้ว่าจะโดนยิงแซง 2-1 และเกือบจะแพ้อยู่รอมร่อ แต่มันก็เป็นเทพบุตรอย่าง Baggio ที่กอบกู้ชีวิตของพลพรรคอัสซูรี่ได้อีกครั้งในนาทีที่ 84 เมื่อเขาเปิดบอลไปใส่มือของฟรานซิสโกโรยาสแข้งของชิลีในกรอบ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดชี้เป็นจุดโทษทันที และคุณน่าจะเดาหรือจำกันได้ใช่ไหมครับ ว่าใครคือผู้รับหน้าที่สังหารประตูนี้ เหตุการณ์เดจาวูคล้ายๆที่โรสโบว์เมื่อ 4 ปีก่อน ย้อนกลับมาอีกครั้ง จะต่างกันไปก็แค่วันนี้ Baggio ไม่ได้แบกความกดดันจากคนทั้งโลกอีกต่อไป เขาผ่านความเจ็บปวดของบทเรียนมาแล้วมากมาย ผมจะไม่บอกว่ามันเป็นการยิงที่สมบูรณ์แบบหรอกนะครับ อันที่จริงแล้วมันเกือบจะถูกเซฟเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับคนที่เจอบาดแผลใหญ่มาใน World Cup 94 แล้วยังกล้าหาญพอที่จะแก้ตัวอีกครั้ง ผมว่า Baggio ยิงได้ดีพอแล้วครับ อิตาลีรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในนัดแรกแบบเฉียดฉิว พร้อมกับฟอร์มของ Baggio ที่ทั้งยิง 1 จ่าย 1 และเรียกจุดโทษอีก 1 นั่นย่อมมีน้ำหนักมากพอที่แฟนบอลจะส่งเสียงเรียกร้องให้เซซาเร่ มัลดินีเลือกใช้ Baggio เป็นตัวจริงต่อไปในนัดที่ 2 ที่ทีมจะต้องพบกับแคเมรูน ซึ่งสุดท้ายแล้วมัลดินีก็ตัดสินใจให้โอกาสเปียทองคำเล่นเป็นตัวจริงต่อครับ และให้ Del Piero รอที่มานั่งสำรองไปก่อน เพื่อให้ร่างกายของหนูเดลฟื้นสมบูรณ์เต็มร้อยจริงๆ โดยถึงแม้ว่า Baggio จะยิงใส่ทัพหมอผีไม่ได้ แต่เขาก็ทำแอสซิสต์ให้ลุยจิ ดีเบียโจยิงไป 1 ลูก พร้อมกับฟอร์มการเล่นส่วนตัวรวมๆที่ต้องถือว่ายอดเยี่ยม ก่อนที่ทีมจะเก็บชัยชนะไปสบายๆ 3-0 โดยมีโมเมนต์สำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ 65 ที่ Baggio ถูกถอดออกจากสนาม และก็เป็น Del Piero ลงมาเล่นในช่วงเวลาที่เหลือ แต่เจ้าหนูโกลเด้นบอยก็ทำอะไรได้ไม่มากนักครับ มาจนถึงตรงนี้อิตาลีเก็บ 4 แต้มจาก 2 นัดแรก นั่นทำให้พวกเขายังต้องการเก็บชัยชนะเหนือออสเตรียในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเพื่อเข้าเป็นอันดับ 1 ให้ได้ และนี่ก็คือเกมที่เซซาเร่ มัลดินีจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ครับ ว่าเขาจะให้ Del Piero ที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วลงเป็นตัวจริงแทน Baggio เลยหรือไม่ แต่ผมบอกเลยนะครับ ว่ามัลดินีไม่ใช่คนที่กดดันที่สุดณเวลานั้นแน่ๆครับ เพราะด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของโรบี้ Baggio ในช่วง 2 เกมแรกและสถานะการเป็นขวัญใจแฟนๆชาวอิตาเลียน มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่อเล็กซ์ Del Piero ในวัยหนุ่ม จะโดนความกดดันเข้าเล่นงานมหาศาล นี่ยังไม่นับการรายงานข่าวของสื่อเจ้าต่างๆที่เริ่มประโคมการเปรียบเทียบกันระหว่าง Baggio และ Del Piero ต่อเนื่องแบบ non-stop ซึ่ง Baggio ก็พยายามลดความกดดันให้รุ่นน้องนะครับโดยการเอ่ยปากให้สัมภาษณ์ชื่นชมและวอนให้แฟนบอลทุกคนใจเย็นๆกันนิดนึง ก่อนที่สุดท้ายแล้วในเกมกับออสเตรีย มัลดินีจะตัดสินใจเลือก Del Piero ให้ลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ โดยถึงแม้ว่าหนูเดลจะไม่ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นอะไร แต่เขาก็เปิดลูกฟรีคิกให้เวียรี่หม่งเข้าไป 1 ลูก ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะคลายความกดดันให้เขามากขึ้นนะครับ แต่ประเด็นก็คือแฟนๆยังคงตะโกนเรียกชื่อ Baggio กันกระหึ่มในช่วงครึ่งเวลาหลัง และผลก็คือ Baggio ก็ถูกส่งลงสนามจริงๆ โดยเป็นการลงแทน Del Piero ในช่วงเวลาที่เหลือไม่ถึง 20 นาที แต่เจ้าตัวก็ดันทะลึ่งยิงประตูได้อีกครับในนาทีที่ 90 ทำให้ชื่อของโรบี้ Baggio ได้รับการสรรเสริญหนักขึ้นไปอีกหลังจบเกมที่ชนะออสเตรีย 2-1 ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ Del Piero อาจไม่รู้ว่าเขาต้องรับมือกับความกดดันอะไรบ้างใน France 98 แต่ Baggio รู้ครับ นั่นก็เพราะเขาเคยโดนสิ่งนี้มาแล้วเหมือนกันใน World Cup 94 Baggio พยายามกางแขนปกป้องรุ่นน้องของเขาอย่างเต็มที่ครับ ถึงกระนั้นครับ เราต้องเกริ่นกันก่อนว่าการเจอกับนอร์เวย์ในบอลโลกปี 98 มันไม่ใช่งานหมูหมูนะฮะ เพราะมันคือนอร์เวย์ยุคเทพของเอกิลโอเซนที่ครั้งหนึ่งเคยทำอันดับขึ้นไปถึง World Ranking อันดับ 2 ของโลกมาแล้ว ซึ่งคราวนี้ Del Piero ได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับ แต่เขายังโชว์ฟอร์มไม่ออกเหมือนเดิม แต่ก็โชคดีที่อิตาลียังมีคริสเตียนเวียรี่พังประตูโทนพาทัพเลี่ยนเก็บชัยชนะได้แบบหืดจับสุดๆ 1-0 และโดยส่วนตัวแล้วผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ Del Piero โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักสุดของทัวร์นาเมนต์ครั้งหนึ่งครับ เมื่อรวมกับการที่ Baggio มีชื่อเป็นตัวสำรองไม่ถูกใช้งาน นั่นก็ยิ่งทำให้แฟนบอลบางกลุ่มหงุดหงิดขึ้นไปอีก เราทุกคนจะค่อยๆเห็นสเต็ปความตึงเครียดที่เพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อยๆครับ Del Piero กับ Baggio อาจไม่มีความบาดหมางอะไรกันเป็นการส่วนตัว แต่กระแสจากผู้คนภายนอก โพลสำรวจที่เชียร์ Baggio มากขึ้น บรรดานักข่าวที่คอยถามซ้ำๆว่าใครควรเล่นใครควรลงทุกวี่ทุกวัน ผมบอกเลยครับว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ส่งผลดีต่อเด็กอายุ 23 อย่าง Del Piero เลยแม้แต่น้อย ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนก็สงสัยและตั้งตารอว่าในเกมที่อิตาลีจะเจอกับงานช้างอย่างชาติเจ้าภาพฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เซซาเร่ มัลดินีจะเลือกใครครับ เขาจะดื้อใช้นักเตะที่ฟอร์มหลุดกระจายอย่าง Del Piero ต่อไป หรือจะส่งแข้งฟอร์มดีขวัญใจมหาชนอย่าง Baggio ลงไปบู๊แบบเต็มตัว มันไม่ใช่การเลือกที่ง่ายๆเลยครับในตอนนั้น แต่สุดท้ายแล้วมัลดินีตัดสินใจเลือกข้อแรกครับ เขาส่ง Del Piero ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่น่าจะหินที่สุดเกมหนึ่งของ World Cup 98 คือไอ้เรื่องความฝันการใช้แนวรุก 3 คนเล่นด้วยกันเนี่ยตัดออกไปเลยครับ มัลดินี่ไม่คิดจะใช้ระบบ 3 ประสานแนวรุกเลยแม้แต่น้อยนะฮะ ยิ่งเป็นการเจอกับทีมอย่างฝรั่งเศสด้วยเนี่ยเขาเหมือนยิ่งเน้นเกมรับเป็นพิเศษ เพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือมีการปรับแผงกองกลางโดยการถอดเดเมทริโอ อัลเบตินีซึ่งมี dynamic ยืดหยุ่นทั้งเกมรุกและเกมรับออกไปไว้ที่ข้างสนาม และส่งเจียลูก้า เปสซอตโตลงมาเน้นเกมรับเต็มตัว พ่วงโดยหน้าที่สุดโหดเป็นการตามประกบซีนาดินซีดานให้รอดจนจบแมตช์อิตาลีหวังเล่นตามสไตล์ถนัดของตัวเองครับ รับให้แน่นแล้วรอให้ฝรั่งเศสพลาด ซึ่งพวกเขาจะโจมตีด้วยเกมโต้กลับที่รวดเร็วและเฉียบขาด ปัญหาก็คือพวกเขาไม่เร็ว ไม่เฉียบขาด และเล่นไม่ออกครับ Del Piero ก็เป็นหนึ่งในแข้งที่ถูกตัดออกจากเกมอย่างสิ้นเชิง ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 67 แล้วใครลงไปแทนเขาครับ Baggio สิครับ เขาลงมาพร้อมกับเสียงเชียร์กระหึ่มจากแฟนบอลและทำให้เกมของอิตาลีมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีครับ โดยเฉพาะลูกวอลเล่ด้วยขวาของเขาที่ใกล้เคียงสุดๆในช่วงต่อเวลาพิเศษ มันนิดเดียวจริงๆครับ และผมไม่อยากจะคิดว่าถ้ามันเข้าไปเนี่ยชีวิตของ Baggio และอิตาลีจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างหลังจากนั้น แต่ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือจนแล้วจนรอดมันไม่มีใครทำอะไรกันได้ ต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะ ซึ่งอิตาลีก็แพ้ในการดวลเป้าไป 3-4 โดยเป็นอัลเบตินีกับลุยจิ ดีเบียโจที่พลาดเป้า ขณะที่ Baggio ชิลไม่มีปัญหาอะไรครับ เขารับหน้าที่เป็นมือสังหารคนแรกของทีม แล้วก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้สำเร็จอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้ ซีนาดิน ซีดาน เพลย์เมคเกอร์หัวไข่ดาวของฝรั่งเศสหล่นความเห็นหลังเขี่ยอิตาลีร่วงตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไว้อย่างน่าสนใจครับ โดยระบุว่าอิตาลีคือทีมที่อุดมไปด้วยกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลก แต่พวกเขาไม่รู้วิธีใช้งานนักเตะเหล่านี้ ขณะที่คู่หูของซีดานอย่างดิเดียเดชอง ก็เอ่ยปากนิยามอิตาลีชุดนั้นสั้นๆว่า โบราณ เซซาเร่ มาลดินีโดนถล่มเละเรื่องการทำทีมที่เหมือนขาดความมุ่งมั่นในการเอาชนะ การดื้อใช้งาน Del Piero ทั้งๆที่เห็นอยู่ทนโท่ว่า Baggio เล่นได้เข้าฝักกว่า ลุกลามใหญ่ไปถึงประเด็นการ drop อัลเบตินีและส่งเปซโตมาตามประกบซีดาน ซึ่งไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะถ้าคุณตัดสินใจใช้เปซโตประกบนักเตะแบบซีดานแล้วล่ะก็ คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเปซโตประกบซีดานนั่นแหละครับ คุณเข้าใจใช่ไหมฮะ แต่คนคุยหลังเกมอย่างเราหรือว่าสื่อเนี่ย เราจะพูดอะไรก็ได้อยู่แล้วครับ ขณะที่ในส่วนของ Alessandro Del Piero เขาโดนสื่อในบ้านเกิดถล่มยับถึงฟอร์มการเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ลาลิพับลิก้าให้คำจำกัดความของเขาไว้เจ็บๆแสบๆว่า Del Piero เหมือนถุงพลาสติกอันว่างเปล่าที่ปลิวไปปลิวมาในสนามตามแรงลม Del Piero เล่นไม่ออกเพราะโดนความกดดันเลยครับ บางคนบอกว่าเป็นเพราะสภาพร่างกายยังไม่ฟื้นตัวดี บ้างก็บอกว่าเป็นเพราะเขากับบาโจถูกเปลี่ยนตัวสลับกันเข้าออกตลอดเวลา หรือบ้างก็ถึงขั้นบอกว่า Del Piero ไม่ใช่นักเตะแบบ match winner ที่จะเชื่อมือได้ในเกมใหญ่ๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว และนั่นอาจจะรวมถึงนัดชิงยูโร 2000 ที่เขาพลาดเหน่งๆไป 2 ครั้งในเกมที่พบกับฝรั่งเศส ชีวิตของ Del Piero หลังจบ World Cup 98 ไม่ได้หรูหราหมาเห่าเหมือนช่วงปี 95 96 97 อะไรแบบนั้นเลยนะครับ ฟอร์มของเขายังฝืดต่อเนื่องมาจนถึงฤดูกาล 1998-99 แถมยังมาเจอกับอาการเข่าพังอย่างหนักในเกมพบอูดิเนเซ่ ซึ่งว่ากันว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Del Piero ไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ คือถึงแม้ว่าเขาจะกลับมาได้ ยิงประตูได้เรื่อยๆ แต่ผมว่าถ้าใครติดตาม Del Piero มาตลอดน่าจะรู้ดีครับ ว่า Del Piero เวอร์ชั่นหลังปี 98 มันไม่ใช่ Del Piero golden boy คนเดิมที่แฟนๆรู้จักอีกต่อไป มันเหมือนเขาสูญเสียความเร็ว ความปราดเปรียวบางอย่าง แต่คุณจะตำหนิอะไรเขาได้ครับ เพราะขนาดเล่นได้ไม่เต็มศักยภาพ เขาก็ซัดให้ยูเว่ไป 290 ประตู ถูกยกขึ้นหิ้งให้เป็นหนึ่งในเบอร์ 10 ที่เก่งที่สุดตลอดกาลของทัพม้าลาย ผมว่าแม่งโอเคแล้วครับ ขณะที่ชีวิตของ Baggio หลังจบ World Cup 98 ถึงแม้เขาจะปลดล็อกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่เส้นทางอาชีพของเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนกันครับ เขาได้ย้ายไปอยู่อินเตอร์มิลาน แต่ก็ดันมีปัญหาอาการบาดเจ็บออดๆแอดๆ แถมอินเตอร์ในยุคนั้นก็รู้ๆกันอยู่ครับ ปัญหาภายในเนี่ยโคตรเยอะ พวกเขาเคยเปลี่ยนเทรนเนอร์ 3 คนภายใน 6 เดือนก็ทำมาแล้ว และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ นักเตะระดับ Roberto Baggio ต้องมีสถานะเกือบเป็นแข้งที่ไม่มีใครเอาถึง 2 ครั้ง 2 คราในชีวิต จำได้ใช่ไหมครับ หนแรกก็คือตอนออกจากเอซีมิลาน และหนที่ 2 ก็คือตอนหมดสัญญากับอินเตอร์ นักเตะอย่าง Baggio ต้องกลายเป็นแข้ง free agent ไม่มีสังกัดตอนอายุ 33 ก่อนจะโยกย้ายถิ่นฐานไปเซ็นสัญญากับเบรชาเมื่อปี 2000 แล้วยิงไปถึง 46 ประตูจาก 101 เกม ซึ่งมันเป็นผลงานที่ควรจะได้ติดทีมชาติไปลุยเวิลด์คัพ 2002 อีกสักครั้ง แต่เขาก็ต้องมาอกหักโดนโจวานนี่ ตราปัตโตนีตัดชื่อออกจากทีมในวินาทีสุดท้าย ทั้งๆที่เคยสัญญากันไว้แล้วว่า Baggio จะได้ไปบอลโลกฉบับเอเชียแน่นอนถ้าหากร่างกายฟิตเต็มร้อย ซึ่งจริงๆมันมีรายละเอียดที่อีรุงตุงนางกว่านี้เยอะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวระหว่าง Roberto Baggio กับอเล็กซ์ Del Piero ใน France 98 สองนักเตะที่ดีที่สุดแห่งยุคของอิตาลี ที่ไม่เคยได้รับโอกาสให้ลงสนามด้วยกันแบบจริงๆจังๆสักที สองนักเตะที่อุตส่าห์ได้มาเจอกันตั้งแต่ช่วงต้นๆของอาชีพ แต่ก็เหมือนโดนกีดกันให้ต้องยืนอยู่คนละสังเวียนตลอดหลังจากนั้น ไม่ต่างอะไรกับกลยุทธ์สตัฟเฟตต้าในยุคของเจียนี่ริเวล่ากับซานโดรมาโซลา และจะยังเป็นปริศนาให้แฟนๆได้ตั้งคำถามกันตราบจนถึงทุกวันนี้ ว่าอิตาลียุค 1970 และ 1998 จะคายพิษสงออกมาได้มากกว่านี้แค่ไหน ถ้าหากมันจะมีใครสักคนที่เก่งพอที่จะคิดค้นแผนการเล่นให้พวกเขาได้เล่นร่วมกันได้ หรือว่าจริงๆแล้ว ทั้งหมดมันก็เป็นแค่เรื่องของแข้ง World Class 2 คนที่ไม่มีวันหาเคมีร่วมกันได้ ไม่ว่าโชคชะตาจะพาพวกเขามาเจอกันหรือไม่ก็ตาม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันจนจบครับ That Football That Moment ลากันไปก่อน ฝากกด subscribe Channel เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วย และโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ